โอเค
ระดับหนึ่งนี้ได้แล้วเนาะ
เออเดี๋ยวนึงก่อนครับเดี๋ยวพี่ไม่อันนี้ก็พี่ก็มันต้องดีมากแค่แค่ครั้งตรงนี้พี่ก็ปล่อยได้เลย
อ่า
หลังจากช้านิดนึงนะครับมันต้องเล่าไว้
ตัวนี้มันจะดันเร็วเนาะ
อ่า
แล้วหัวเกี่ยวมันจะ ใช้แรงเยอะกว่ามันจะสะบัด
เออมันต้องใช้
อ่า
อันนี้นิดนึง ของคู่นี้ป่วยได้เลย
โหมันจะเกี่ยวเยอะเนาะ
อ่าเห็นไหม
อะไรนะ
แต่พี่แม่อันนี้ก็พี่ก็เอียนิดนึงนะครับแต่ประมาณนี้ครับเอียถ้าก็ไม่ดีอันนี้ก็ประเภทอันนี้ใช่ไหม
อ่า
อันหน้า มันต้องอันนี้ นิดนึง นิดนึงนะครับ นั่นแหละ สิ่งที่เธอทำตั้งแต่เสียเธอไป มาแล้วเฮ้ย น้ำตาไหลเหรออยากกินทำไมล่ะ ตัวยัวก็แล้วอยู่ตรงอยู่ตรง
จะสังเกตพื้นยังไงพี่
ฮะ
สังเกตพื้นยังไงว่ามันเออมันได้ที่จะ
เราก็ต้องดูตามเงาแสงเราขัดเสร็จเราก็มาดูไงว่ามันหมดรอยยัง แต่ถ้าใช้เครื่องเดี่ยวอ่ะเราต้องคอยดูปรับตัวความร้อนของ ตัวฝากระโปรงด้วยเพราะว่าเครื่องเดี่ยวเนี่ยมันจะความร้อนมันจะสูงกว่า บางทีถ้ามันร้อนมากๆสีมันอาจจะไหม้ แต่ถ้าใช้น้ำยาอ่า
ได้ได้ ไม่ต้องจิ้มมากนะครับถ้าจิ้มมากสีไหม้ได้สี เขาเรียกว่าสีอันนี้อะไร ร้อนแล้วก็สีมันจะแหวกเข้ามาเลย เราก็ดูว่าน่าจะโอเคไหมร้อย
อ่าขัดเสร็จแล้วเราก็มาดูว่ารอยมันหมดไหมตรงไหนที่มันยังไม่หมดเนี่ยตรงนี้เราก็มาเน้นตรงนี้
อืม เออมาเขียนอีกนิดนึง
อืม
ถ้าน้ำยาหมดก็ไปเอาน้ำยามาเพิ่มอีกนิดนึง
ลงได้เลยใช่ไหม
ลงได้ครับ
ตรงไหนอะต้อง
ไม่ต้องใส่น้ำยาก่อนน้ำยารู้สึกจะหมดอ่า
ไหนอะ
ใช่
น้ำยา
รู้สึกว่าน้ำยาไม่ค่อยมีแล้วครับ
ตรงตรงนี้
เอาน้ำยาลงตรงเลย
ครับผม
แล้วแต่พี่ ป้ายตรงนั้นก็ได้แล้วมามาป้ายตรงนี้ก็ได้
ป้ายฝากระโปรงก็ได้ครับ
อ่า แล้วแต่พี่จะถนัด
มีตรงไหนก็ ไม่เยอะกว่า
ไม่ต้องเยอะนะครับเยอะเกินไปแล้ว นี่นี่หมดแล้วเออน้ำยาเนี่ยไม่ต้อง ครับ ใช้เอ็มมากไหม
เละๆหมดเลย
ตั้งแต่เสียเธอไป
เรือเยอะอยู่ครับ เรือนี่ก็มี
ไม่หรอก เออเอามาให้เปิดเลยนะ
โอเค
โอเคก็เพื่อเปลี่ยนฟองน้ำใหม่แล้วก็ไป เปลี่ยนน้ำยา
ทำไมเราต้องเปลี่ยนฟองน้ำ เพราะว่าคือฟองน้ำเนี่ยแต่ละเบอร์เนี่ยแต่ละสีเนี่ยที่เขาทำออกมาเนี่ย ค่าของฟองน้ำเนี่ยความหยาบเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราใช้ฟองน้ำตัวสีส้มแล้วเนี่ย คือถ้าเราจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีรอย เล็กๆแต่มันจะน้อยมาก เราก็จะลบด้วยฟองน้ำเบอร์ต่อไปกับน้ำยาอีกตัว อ่าเพราะฉะนั้นจะให้รอยมันหมดโดยที่ว่าอ่าไม่มีรอยฟองน้ำเลยแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนจะมีรอยขนแกะ ถ้าเราใช้เครื่องขนแกะเครื่องเดียว เราก็จะลบด้วยตามด้วยฟองน้ำอ่าเพื่อลบรอยขนแกะหลังจากลบรอยขนแกะลบรอยขนแกะเสร็จแล้วมันจะเกิดรอยฟองน้ำรอยฟองน้ำเราก็จะลบด้วยรอยฟองน้ำฟองน้ำที่มีความละเอียดสูงกว่ากับน้ำยาอีกตัวหนึ่งมันจะทำให้สีเนียนแล้วก็ไม่มีรอยถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
เพราะหน้าที่ฟองน้ำของแต่ละตัวจะไม่เท่าจะไม่เหมือนกัน
ตอนนั้นน้ำที่คนแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะ
ใช้ตัวเก่าก็ได้
อ่าใช้ตัวเก่าได้แต่ต้องเปลี่ยนฟองน้ำอ่าต่อไปเป็นสี
เอาสีสีเขียว อ่าครับ สีเขียวครับ
สีเขียวตัวนู้นครับ
ครับผม สีฟ้าที่สุดท้ายนะครับ
ติดตรงกลางนะใช่ไหมพี่
ใช่ครับติดตรงกลาง
อ่าตรงตรงกันจะตรงถ้าไม่ไม่ไม่
ถ้าไม่ตรงกลางหัวมันจะสวิง
ตรงกลาง
ถ้าไม่ตรงมันจะสะบัด
มันจะสะบัด
อ่า แต่ว่าไม่ตรงนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรแต่ว่าอย่า อย่าเอียงเยอะ
น้ำยาตัว
สีขาวครับ
สีขาวครับ
นี่เราลองสังเกตดูว่าน้ำยาตัวสีเนี้ยคือจับแล้วมันจะหยาบ ถ้าเป็นสีฟ้า แต่ถ้าสีขาวเนี่ยมันจะนิ่มขึ้นมาหน่อย
อืม
อ่า
มันจะละเอียด
มันจะมาลบรอยตัวน้ำยาสีฟ้า
สีขาวนี่เราจะดูมันเป็นเม็ดเม็ดเม็ด
อันนี้ตัวนี้ ใช่
มันก็ไม่ใสนะครับ
แต่ก่อนจะขัดเนี่ยเราก็ต้องเช็คฟองน้ำให้ดีว่าหนึ่งฟองน้ำมีน้ำเยอะหรือเปล่ากับเม็ดทราย เพราะว่าถ้าเราไม่เช็คปุ๊บเนี่ยเวลาเราลงไปกับสีเลยเนี่ยถ้ามีเม็ดทรายอยู่คือมันจะเกิดรอยลึกมาก
ตัวนี้ไม่ต้องโผมน้ำนะพี่
นิดๆก็ได้ครับ
นิดๆครับ
อันเนี้ยถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ แสดงว่าก่อน ก่อนที่จะลงเครื่องขัดเนี่ยก่อนก่อนที่จะลงเนี่ย
อ้าว มันไม่ได้สบายเมื่อกี้
ไม่ได้ปั่นน้ำออกเพราะว่าทุกครั้งที่การขัดปุ๊บเนี่ยเราจะต้องเอาฟองน้ำไปล้างทำความสะอาด
แล้วปั่นนะ
อ่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
อ๋อ
เช็ดใหม่แล้วก็น้าเอาผ้าเอาผ้านี้เนาะ
เอาวันนี้แหละครับว่ามีหลายตัวอ่าหลาย
ต้องปั่นน้ำออกให้หมดก่อนเพราะไม่งั้นมันจะ
เอาพี่ปาปาน้ำออกก็ได้
จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ตอนที่ปาน้ำพี่ก็เอาเบอร์เบอร์เบอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเลย
เออปั่นแรงเลยครับให้น้ำมันออก
นั่นแหละ อย่างนั้นแหละครับอย่างนั้นแหละ
โอเคลงต่อเลย
ยังมีน้ำอยู่ไหมพี่
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอมันแห้งก็ได้ครับ แต่มันก็แต่มันจะแห้งช้านิดนึง อ่าทิ้งเอายก ใจเย็นนะจ๊ะ สิบสอง